สวัสดีค่ะ นี่คือต้นโพเจ็ดสี โพเจ็ดสีตอนที่มาครั้งแรกๆนะต้นเล็กๆ เล็กประมาณนี้ เล็กประมาณต้นนี้ แต่ปัจจุบัน สูง สูงสามเมตรได้ ต้นนี้ โพเจ็ดสีมีที่มา ได้จากพี่เบญญาภา หรือพี่เบนของเรานั่นเอง สวยนะโพเจ็ดสีนี่ มันจะมีหลายสีในใบเดียว สีขาวก็มี เป็นด่างๆก็มี เหมือนไม้บอนเลย เหมือนต้นบอน แต่มันคือต้นโพ ไม่แน่ใจว่าพอมันพอมันโตขึ้น ก็คงจะเป็นเหมือนต้นโพใหญ่ๆนั่นแหละ ต้นใหญ่ๆสูงๆให้ลงเงา เพียงแต่ว่ามัน มันเป็นอีกพันหนึ่ง เป็นพันมีหลายสี มันจะมีสี ส้มๆแดงๆชมพู อยู่ในใบเดียวกัน มีขาวมีเขียว มีน้ำตาล ก็เลยนับเป็นโพเจ็ดสี ปลูกเป็นไม้ทรงพุ่มก็ต้องตัดแต่ง นี่ไม่ได้ตัดแต่ง มันก็เลย จะกลายเป็นไม้ยืนต้นแล้วทีนี้ จากไม้สุ จากไม้กระถางเล็กๆ ที่คิดจะปลูกเป็นทรงพุ่ม พอมาลงดินปั๊บ มันก็เลยแบบ เป็นไม้ยืนต้นไปเลย สีสวยนะ สีสวย บางใบก็จะสีขาวทั้งใบ บางใบก็จะเป็นส้มๆด่างๆ มีน้ำตาล มีเขียว เรียกโพเจ็ดสี ขอบคุณพี่เบญญาภามากค่ะ